นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราทาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธ ยะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิวิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ นาสังสิโมพลมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราปาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ นาสังสิโมพลมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราปาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ นาสังสิโมพลมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราปาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ นาสังสิโมพลมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ